ก็สวัสดีครับเพื่อนๆ ที่รักการปลูกต้นไม้และปลูกผักครับ วันนี้ก็จะพามาดู ค้างถั่วนะครับ ซึ่งค้างถั่วก็ทำเอง แล้วก็ใช้วัสดุที่หาได้รอบๆตัวนะครับ อันนี้ก็จะใช้ ไม้ไผ่นะครับมาผ่าซีกแล้วก็ เป็นไม้ สนเก่านะครับ ที่ไม่ได้ใช้ก็เอามาปักทำตัวโครงนะครับ ก็อันนี้ก็เป็น แปลงถั่วที่ทดลองปลูกนะครับ ว่า ถั่วนั้นจะใช้ภาชนะอะไร ในการปลูกดีนะครับ ก็ทดลองได้3แบบก็จะมีเรื่องของ การใช้อิฐกั้นนะครับ อิฐกั้นดินนะครับ แบบที่1แล้วก็แบบที่2ก็จะเป็นกระถางนะครับ กระถางก็เป็นกระถางพลาสติกนะครับ ทดลองดู แล้วก็แบบที่3ก็คือปลูกในกระสอบนะครับ ก็เดี๋ยวจะดูการเจริญเติบโตและก็ อันไหนจะได้ผลดีที่สุดนะครับ เพราะว่าต้องการจะใช้ ภาชนะที่เหมาะสมแล้วก็ ประหยัดนะครับทำงานสะดวก ส่วนค้างนั้นก็ ทำขึ้นเองนะครับทำเองก็ เป็นค้างเล็กๆทำเป็นต้นแบบนะครับ ถ้ามัน โอเคก็จะทำการขยายผลนะครับ หรือว่าทำเพิ่มนะครับ ถ้ามันได้ผลดี อันนี้ก็เผื่อจะเป็นไอเดียสำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่จะทำค้าง ผักนะครับ ง่ายๆ ก็ ใช้วัสดุ รอบตัวหรือว่าวัสดุที่มีนะครับ ไม่ต้องลงทุน อะไรมากมาย อันนี้ก็ เพื่อเป็นไอเดียเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ